เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในแมป โลก หลังความตาย นะจ๊ะโอเค วันนี้ก็อยู่ในแมปโลกหลังความตายแล้ว ซึ่งแมปนี้เนี่ยผมได้มาจากพี่สกายแล็กซี่อีกทีนึงนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะให้เครดิตไว้ใต้ล่างเหมือนเดิมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมเราตายไปแล้วเพราะเพื่อนสนิท เราต้องฆ่ามันให้หมดนะโอ้โหแม่งมึงจะโหดร้ายไปไหน แมปมิสอะไรเนี่ยแมปบายอะไร มิดนิ่งโนอะไรชแนลทีเอสอะไรอ่านไม่ออกนะผมถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วย กด ฆ่าคนให้หมดเก็บดวงไฟยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่บวกหนึ่ง อะไรเนี่ย ดาบแห่งปีศาจ อิเตอร์เพกอะไรของมันวะ มะยมทุย เอาไปทำหอกเลยแล้วมะยมอ่ะ มึงจะเอาไปจิ้มน้ำปลากินแหละ โอเคผมเราก็ลงไปเลยเออเออเออจะเอา อือหือแม่ง จะสร้างมันทำไมวะ โอเคขโมยของที่บ้านด้วยไม่ต้องเปิด monster กูเปิดป่ะ ประเด็นคือผมเปิดเปล่าปิดแล้วโอเค แล้วก็ เข้าไปใน บ้านและฆ่าตามไฟ จะเจอบ้านเก่าๆแม่งก็เก่าซะทุกหลังอะ โอ้โห โดดสูงกันไปแล้ว โอเคเอาของมาให้หมดทุกอย่างนะผม แม่งเหมือนเป็นโจรไงไม่รู้ ฆ่าให้หมดเหรอ เฮ้ยมันจะโหดร้ายไปหรือเปล่า ฆ่าช่างแม่ง ฆ่าแม่งยกหมู่บ้านเลยโหดสัตว์รัสเซีย โอเคไปอันนี้อะไรเนี่ย มึงจะวิ่งเร็วไปไหนวะเนี่ย อะไร อะไร ช่างแม่งตามหีบมา เอาฉันออกไป กูจะเอามึงออกไปได้ไงแล้วเดี๋ยว เอ้ยโอเคครับผมพาคุณออกมาแล้ว เหมือนกับเราเก็บวิญญาณแล้วก็เอ่อ แบบว่าแลกกับวิญญาณเราปะอะไรประมาณนั้น ห้า เอ็น พี ซี ตายหาไปซะตายแม่งยกบ้านไอ้สัตว์เอ้ย ตายมึงไม่ตายใช่ไหมกู จะตายยัง ตายได้ยังไอ้สัตว์ตายได้ยังไอ้สัตว์ตายแล้วมึงไอ้เหี้ย โอเคผมถ้าเกิดมีคำหยาบขอให้ด้วย ตรงนี้ ดูเหมือนว่าชาวนาแม่งเขาสร้างเขาลืม คำนวณถึง เฮ้ยช่างแม่งหุ่นไล่กาสมัยใหม่ โอเค เราไปจับโปเกมอนกันเถอะ ไอสัตว์ไม่ใช่ละ นี่ก็อีกห้า โอ้โห จิ๊บจิ๊บง่ายมาก ยิ่งกว่า เอาเจียวออกจากกางเกงในทุยไม่ใช่ โอเค เช็ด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 เรียบร้อยครับผม มันเดินยากมากประเด็น รู้สึกว่าอันนี้จะมีภาคสองด้วยนะผมแต่ผมมารีวิวภาคหนึ่งก่อน โอ้ มีสองหีบเลย อ้าว หลอกตูซะงั้น ตอนนี้เราได้มายี่สิบห้าแล้วนะผม เดี๋ยวจ้าได้ยี่สิบห้าแล้ว โอ้โห เป็นอะไรที่เร็วมาก มีบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง โอเค เข้ามาแล้ว เดินตามฉัน ไม่อยากเดินตามมึง เดินตามมึงทีไรตายทุกที เอาลูกไฟใส่ ตึงตึงตึงโป๊ะเข้าไป ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมต้องเดินตามคุณคิปเปอร์ไป ก่อนไปนี้มันก็ต้องเป็นสเต็ป อัน อัน อันนั้นแน่ เดี๋ยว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 ไม่ได้ช่างแม่ง ไปเถอะ ไปเถอะ เร็ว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  I am the Flash ตรงนี้ไม่มีอะไร เข้าไปแล้วก็แทมแทมกิน อ๋อ เราก็จะคืนร่างเดิมวะ รู้สึกว่าน่าจะใช่ เยดโดกลับมาเป็นคนปกติแล้ว สุดยอดมาก โอ้โห เรากลับมาเป็นคนปกติแล้วครับผมแม่งก็มืดชิบหายเลย โอ้ my god กลับมาเป็นคนปกติแล้ว เย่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 โด อ่าแล้ว เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง ใช่ปะ แมปเขาก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วเนาะ โอเค <laughs> โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะผม โอเค บ๊ายบาย เย็ดโด เป็นคนแล้ว อ่า ไปแล้ว